คุณหมอคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงจะเข้าสู่วัยทองในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่แล้วก็จำเป็นต้องไปพบคุณหมอเพื่อตรวจระดับฮอร์โมนให้มั่นใจไหมคะหรือว่าประจำเดือนขาดหายไปเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าวัยทอง
วัยทองคือวัยขาดฮอร์โมน ทีนี้จะขาดฮอร์โมนเมื่อไหร่ อันที่หนึ่งก็คือเป็นการหมดประจำเดือนโดยธรรมชาติ
อืม
นะคะ ถ้าอายุ สี่สิบแปด ปีขึ้นไปหมดประจำเดือนหนึ่งปีให้วินิจฉัยว่าวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนโดย
ค่ะ
เจาะฮอร์โมน
ค่ะ
เราจะเจาะฮอร์โมนก็กรณีที่เราไม่แน่ใจว่าเขาเข้าสู่วัยทอง คืออายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีลงไปแล้วประจำเดือนขาดหายไปหลายเดือนนะคะ ฉะนั้นวัยทองถ้าอายุเหมาะสม สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเจาะฮอร์โมน แต่ยังไงก็ตามถ้าเรารับประทานฮอร์โมนอยู่นะคะ ยาคุมบางคนก็กินยาปรับประจำเดือนต่างๆ อันนี้ถึงมีอาการก็ไม่เรียกว่าวัยทองนะคะ เพราะยังรับฮอร์โมนเข้าไปอยู่
ค่ะ
สรุป เมื่ออายุที่เหมาะสมขาดประจำเดือนหนึ่งปี ให้วินิจฉัยว่าเข้าสู่วัยทองโดยที่ไม่ต้องเจาะฮอร์โมน แต่ถ้าอายุน้อย โดยเฉพาะต่ำกว่าสี่สิบปีนะคะ
อืม
ต่ำกว่า สี่สิบห้า ต่ำกว่า สี่สิบ ปี ประจำเดือนขาดหายไปหนึ่งปี แล้วคุณหมอตรวจดูแลอ้าวสงสัยจะเข้าสู่วัยทอง ต้องเช็คฮอร์โมนค่ะ เพื่อวินิจฉัยว่าเข้าสู่วัยทองจริง ทีนี้เข้าสู่วัยทองจริง ทำไมต้องเช็คฮอร์โมน
ค่ะ
เพื่อให้และจะต้องรักษาในคนโดยเฉพาะต่ำกว่า สี่สิบ ปีไป ถ้าประจำเดือนไม่มาแล้วก็หมดฮอร์โมนเนี่ยนะคะ
อืม
อันนี้นะคะจะมีความเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ โรคที่เกิดได้และอันตรายก็คือโรคหัวใจขาดเลือด และก็โรคกระดูกพรุนกระดูกหักนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ ต้องเช็คฮอร์โมน แต่ต้องดูอายุนะคะว่าเป็นอายุที่เข้าสู่วัยทองหรือยังนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร